สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มถึงทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ต้นสังกัดของพี่เจและก็พี่ตอง มีแฟนบอลหลายคนสอบถามผมเข้ามาเยอะมาก ทำไมพี่ตองกวินยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามในเจลีกสักที พี่เจชนาธิปหายไปไหนสองเกมไม่มีชื่อทำไมซัปโปโรถึงฟอร์มตกลงอย่างต่อเนื่องในปีนี้ คลิปนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันด้วย เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ไม่รอช้าไปคุยแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่า อย่างที่ทราบว่าฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ผลงานในช่วงหลังไม่ดีเอามากๆ ไม่ชนะใครมาสิบนัดติดต่อกันรวมทุกรายการ กองหลังเสียประตูง่ายกองหน้ายิงไม่ได้ อันนี้คือปัญหาหลักๆของซัปโปโรนะครับ แล้วก็ต่อกันที่คำถามแรกที่หลายคนสอบถามผมเข้ามาว่าทำไมพี่ตองกวินยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นในฟุตบอลเจลีกสักที ทั้งที่ซูเกโนะประตูมือหนึ่งของซัปโปโรวัย สามสิบหก ปีนะครับ ในช่วงหลังนี่โดนยิงอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าตรงเป็นตุง ดูซูเกโนะเล่นเนี่ยเหมือนดูเกป้านะครับ ลูกยากๆไม่เซฟ เน้นการออกบอลแต่ช่วงหลังซูเกโนะก็ออกบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนความมั่นใจของเขาหายไป ซูเกโนะเนี่ยลงเล่นเจลีกไปทั้งหมด สิบสี่ นัด เซฟไปทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้งนะครับ แต่เขาเนี่ยโดนยิงไป ยี่สิบหก ลูก ค่าเฉลี่ย หนึ่ง นัด ซูเกโนะมีโอกาสเสียถึง สอง ประตูครับ เรียกได้ว่ามันเยอะอย่างมาก มันก็เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเปโตวิชยังไม่เปลี่ยนซูเกโนะสักที ไม่ลองให้โอกาสพี่ตองกวินสักหน่อยอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้ซึ่งผมก็ไปสอบถามรุ่นพี่ผู้สื่อข่าวฟุตบอลที่ญี่ปุ่นมานะ ทำไมซูเกโนะถึงยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นมือหนึ่ง และทำไมพี่ตองกวินถึงยังไม่ได้เล่นในเจลีกสักที ซึ่งเขาก็บอกไปทำนองเดียวกัน เขาบอกว่า เหตุผลหลักๆที่พี่ตองเนี่ยยังไม่ได้เล่นในศึกฟุตบอลเจลีก คือเรื่องของการออกบอลกับเท้านะครับ ที่เขายังทำได้ไม่ดีเท่ากับซูเกโนะ คืออย่างที่ทราบว่าฟุตบอลของซัปโปโรเนี่ยแท็กติกของเปโตวิชประตูเนี่ยต้องเน้นการออกบอลจากเท้าเป็นหลัก คือเวลาจะโดน pressing หรือจะโดนอะไรต่างๆเนี่ยประตูต้องกล้าที่จะออกบอลสั้นๆ เวลาสมมติซัปโปโรโดน pressing ครับกองหน้าคู่ต่อสู้ไล่บีบมา สี่ห้า คนเนี่ยประตูห้ามเตะบอลมั่วซั่ว แต่ต้องจ่ายบอลสั้นๆแกะ press ให้ได้ อันนี้คือแท็กติกของเปโตวิชซึ่งถ้าดูฟอร์มการเล่นของพี่ตองกวินในฟุตบอลถ้วยสองนัดที่ลงไปนะครับเวลาโดนบีบเนี่ยพี่ตองเขามักที่จะ เตะบอลทิ้งไปข้างหน้าเลยไม่กล้าที่จะออกบอลสั้นเพราะอย่างแรกคือไม่ชินแน่นอนครับเขาเล่นประตูมาทั้งชีวิตเนี่ย สิ่งแรกมันต้องเซฟก่อนใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดโดนบีบนี่ก็คือต้อง ออกบอลไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะไม่เสียประตูแต่ซัปโปโรไม่ใช่นะครับเห็นได้ชัดว่าเวลาโดน press เนี่ยซูเกโนะเขาจะออกบอลสั้นๆแก้ press คือถ้าเกิดพลาดหรืออะไรเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเพราะเปโตรวิชเขาสั่งมาให้เล่นแบบนี้เขาชอบแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นเหตุผลสำคัญจริงๆเพราะว่าพี่ตองเนี่ยยังไม่กล้าที่จะออกบอลเท่ากับซูเกโนะซูเกโนะกล้าออกบอลมากกว่าเขาเลยได้รับโอกาสนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นเมื่อไหร่สำหรับพี่ตองกวินนะครับซึ่งเปโตรวิชเนี่ยเขาสร้างบรรทัดฐานใหม่จริงๆนะในการที่ ผู้รักษาประตูคนหนึ่งจะมาเฝ้าเสาให้กับซัปโปโรเนี่ย เรื่องเซฟมาที่หลังเรื่องออกบอลกับเท้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับโอ้โหมันสำคัญจริงๆซึ่งพี่ตองกวินเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าในการฝึกซ้อมเนี่ยเขาฝึกแบบไหนบ้างนะเพราะก็ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นสำหรับผมนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเขาคงสู้เขาสู้อยู่แหละ แต่ สิ่งแรกเนี่ยพี่ตองต้องกล้าออกบอลกับเท้าเลยเวลาโดนเพสพี่ตองต้องกล้าออกบอลสั้นๆพลาดไม่เป็นไรเพราะเปโตรวิชเขาชอบแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งแรกนะครับที่เขาต้องเอาชนะใจในส่วนของเปโตรวิชสำหรับพี่ตองกวิน ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยผมพูดตามตรงนะเราเกือบจะได้เห็นพี่ตองกวินลงเล่นแล้วเพราะว่ามันมีจังหวะที่ซูเกโนะเนี่ย ออกมาเล่นบอลกับเท้าแล้วเขาคิดช้าไปใช่ไหมแล้วเขาออกบอลพลาดเขาโดนผู้เล่นของทางฝั่งเซเรโซเนี่ยเคนโตคุระตัดบอลได้แล้วบอลมาถึงโอคุโนะที่ยุงสองลูกอ่ะ กำลังจะกระชากไปแล้วซูเกโนะนี่เอาตัวขวางตอนแรกผมนึกว่าจะโดนใบแดงแต่พอดีเนี่ยมันยังมี ผู้เล่นซัปโปโรยืนอยู่ข้างหลังอีก สองสาม คนก็เลยไม่ใช่ตัวสุดท้ายก็เลยโดนแค่ใบเหลืองถ้าเกิดจังหวะนั้นโดนใบแดงนะซูเกโนะก็น่าจะโดน drop ยาวๆแล้วแหละแต่สุดท้ายไม่โดนก็ได้เล่นต่อไปนะครับซึ่งก็ลุ้นกันผมเนี่ยลุ้นอยากเห็นพี่ตองลงเล่นแล้วเพราะว่า เขาไปเจลีกก็พักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เล่นเจลีกสักทีความมั่นใจมันอาจจะลดน้อยลงและยิ่งตอนนี้ฟุตบอลถ้วยอ่ะมันนี่โปรแกรมแล้วนะครับ เอ็มเพอเรอร์คัพก็ใช้ทีมแชมป์เจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเดียวของพี่ตองก็คือในฟุตบอลเจลีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้อง กล้าให้ที่สุดในเรื่องของการออกบอลกับเท้าเอาชนะใจเปโตรวิชให้ได้ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยส่งกำลังใจให้พี่ตองกวินเต็มที่เลยครับผมเนี่ยส่งให้พี่เขาเต็มที่จริงๆผมอยากเห็นพี่เขาลงเล่นมันจะเป็นการประสบความสำเร็จในการมาเล่นเจลีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ขอให้ได้ลงเล่นก่อนดีกว่านั่งสำรองนะครับก็อย่างที่ทราบว่าประตูนั่งสำรองบ่อยๆเนี่ยความมั่นใจมันหายนะครับและฝีมืออย่างพี่ตองอ่ะ ใครอยากจะให้นั่งสำรองอ่ะเขาเป็นเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยมาก่อนและเขาอยู่กับเมืองทองก็เซฟกระจุยกระจายนะครับก็อยากเห็นพี่ตองกวินกลับมาบินได้กลับมาแบบได้มีโอกาสลงเล่นเจลีกสักหน่อยก็รอดูนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยผมก็พูดไม่ได้จริงๆว่าจะได้ลงเล่นเมื่อไหร่เอาเป็นว่าก็ขอให้พี่ตองกวินได้เล่นเจลีกในเร็วๆนี้นะครับ อ่ะก็สรุปว่า ทำไมพี่ตองยังไม่ได้ลงสนามในศึกฟุตบอลเจลีกสักทีทั้งที่ซูเกโนะพลาดบ่อยก็เพราะว่าเรื่องของการออกบอลกับเท้าที่พี่ตองยังทำไม่ดีเท่ากับซูเกโนะซูเกโนะก็ทำได้ไม่ดีหรอกเปิดบอลช่วงหลังก็ไม่แม่นความมั่นใจก็ไม่มีแต่แค่ซูเกโนะกล้าออกบอลสั้นๆเวลาโดนคู่ต่อสู้เพชรเท่านั้นเองนะครับเนี่ยแหละก็คือ สิ่งสำคัญเลยอ่ะแล้วก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าพี่เจชนาธิปสงกระสินเนี่ยหายไปไหนไม่มีชื่อกับซัปโปโรสองเกมแล้วนะครับ พี่เจชนาธิปผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในฟุตบอลลูวานครับนัดที่แพ้จุดโทษมารินอสที่เขาขอเปลี่ยนตัวออกเพราะว่าวิ่งเยอะจนกล้ามเนื้อมันล้าแล้วมันก็ตึงซึ่งพี่เจเนี่ยลงเป็นตัวจริงมาตลอดให้กับซัปโปโรในฤดูกาลนี้นะครับแต่ด้วยโปรแกรมที่มันเตะทีอย่างต่อเนื่องมีฟุตบอลถ้วยมาคั่นกลางสัปดาห์อีกทำให้เขาเนี่ยวิ่งเยอะจนกล้ามเนื้อมันตึงขึ้นมาเขาก็ได้มีการไปรักษากับทีมแพทย์ซึ่งทีมแพทย์ก็แนะนำว่า อยากให้พี่เจพักสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เพื่อให้กล้ามเนื้อมันกลับมา refresh มากขึ้นมันก็คือเหตุผลหลักที่เขาไม่มีชื่อในสองเกมล่าสุดนะครับตอนนี้พี่เจได้พักเต็มๆแล้วและก็คาดว่าเขาจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมเจลีกนัดสุดสัปดาห์นี้ที่ซัปโปโรจะเปิดซัปโปโรโดมเจอกับอุระวะเรดเดมอนเพราะว่าได้พักมาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับพี่เจซึ่งพี่เจเนี่ยสำคัญอย่างมากสำหรับแนวรุกของซัปโปโรนะครับคือเท่าที่เห็นเนี่ยพอซัปโปโรไม่มีพี่เจเนี่ยคือมันไม่มีใครคอยดึงตัวประกบไม่มีคนที่เชื่อมเกมต่างๆเลยโดยเฉพาะนัดที่เจอกับเซเรโซโอซาก้าเนี่ยเรียกได้ว่าต่างคนต่างเล่นเลยดีกว่าผู้เล่นของซัปโปโรโดยเฉพาะดักลาสเนี่ยโอ้โห เลี้ยงกระจุยกระจายแล้วก็จังหวะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าพี่เจชนาธิปเนี่ยสำคัญกับซัปโปโรจริงๆเป็นคนจ่ายเพื่อนทำประตูได้เยอะที่สุดในทีมเมื่อตอนนี้และพอขาดเขาไปเนี่ยเกมรุกของซัปโปโร drop ลงไปจริงๆแต่จะกลับมาได้นะครับในเกมที่เจอกับอุระวะเขาพร้อมและตอนนี้พี่เจกระหายที่อยากลงสนามและอยากจะพาทีมซัปโปโรเนี่ยเก็บสามแต้มให้ได้สักทีในรอบสิบเกมนะครับอยากจะคว้าชัยชนะบ้างแล้วซึ่งเขาอยากจะเก็บชัยชนะอยู่แล้วแหละแต่ช่วงหลังเนี่ยผลงานของทีมไม่ดีจริงๆนะครับก็เดี๋ยวกลับมาในสุดสัปดาห์นี้ก็รอติดตามกันได้ทาง YouTube สยามสปอร์ตนะครับซัปโปโรเจอกับอุระวะเรดไดมอนด์ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องมีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าพี่ต้องทำไมทัพซัปโปโรถึงฟอร์มตกลงไปอย่างใจหายเลยถ้าใครดูซัปโปโรฤดูกาลนี้เนี่ยเขาดีแค่ช่วงหลังจากกลับมาจากโควิด สามสี่ แมตช์ หลังจากนั้นเนี่ยฟอร์มออกทะเลนะครับเกมรับเสียง่าย กองหน้าก็ยิงไม่ได้ซัปโปโรนะครับผมไปไล่ดูสถิติมาซัปโปโรเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสทำประตูในฟุตบอลเจลีกเนี่ย สิบสี่ถึงสิบห้า เกมเนี่ยเขาสร้างสรรค์โอกาสยิงไปกว่า สองร้อยยี่สิบ กว่าครั้งแล้วนะครับ แต่เขาสามารถแปรเปลี่ยนเป็นประตูได้แค่ สิบแปด ครั้ง สิบแปด ประตูเท่านั้นเรียกได้ว่าปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายที่ซัปโปโรทำได้ไม่ดีจริงๆในปีนี้ครับปกติเนี่ยเจโบทอยจะเป็นคนที่ยิงคมแต่ปีนี้ยิงไม่คมและยิงได้แค่ลูกเดียวเองแล้วก็ ปีก่อนๆเขาจะมีซูซูกิมีโคจิมิโยชิที่คอยมาช่วยผลิตสกอร์ใช่ไหมแต่ปีนี้ไม่มีไงโคมาอิเนี่ยเขาคือวิงแบ็กเขาคือกองกลางพอมาเล่นเป็นตัวรุกมันไม่ใช่ธรรมชาติของเขา จังหวะจบสกอร์มันก็มีน้อยลงไปนะครับ ปัญหาแรกเนี่ยซัปโปโรอ่ะ คือจังหวะจบสกอร์ต้องคมกว่านี้นะครับสร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้ดีแล้วแต่แค่ยิงไม่คมซึ่งมันก็จบครับสามารถทำเกมได้สวยแต่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ได้มันก็ไม่ชนะนะครับอันนี้คือปัญหาใหญ่ๆของซัปโปโรเลยและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับ คือความแม่นยำในการจ่ายบอลปีนี้ซัปโปโรเนี่ยความแม่นยำในการจ่ายบอลตกลงไปเยอะมากๆโดยเฉพาะพวกชินโดฟุกุโมริเนี่ยปกติเขาเป็นคนที่เปิดบอลดีมากนะแต่ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรฟอร์มตกลงไปอย่างมากจังหวะออกบอลง่ายๆเนี่ยฟุกุโมริทำพลาดบ่อยโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่แพ้เซเรโซที่เขาจ่ายบอลไปที่กลางสนามจ่ายง่ายๆแล้วก็โดนผู้เล่นเซเรโซตัดบอลแล้วก็ไปยิงเนี่ยอันนี้คือปัญหาจริงๆนะครับซัปโปโรต้องออกบอลให้แม่นกว่านี้ซึ่งเปโตรวิชเนี่ยหลายคนสอบถามเข้ามาว่ามีโอกาสจะโดนซัปโปโรปลดหรือเปล่าผมมองว่ามันยากมาก เพราะตอนที่เปโตรวิชรับงานคุมทีมของซัปโปโรเนี่ยเซอร์ไพรส์วงการฟุตบอลญี่ปุ่นอย่างมากนะเพราะเปโตรวิชเขาเป็นเฮดโค้ชระดับท็อปของเจลีกมีหลายทีมชั้นนำเนี่ยยื่นข้อเสนอให้แต่ทางฝั่งเปโตรวิชเลือกซัปโปโรเพราะว่า ทางผู้บริหารของทีมซัปโปโรเนี่ยอยากให้เปโตรวิชเข้ามาวางรากฐานแล้วก็ยกระดับซัปโปโรให้ดียิ่งขึ้นไปเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เขาเข้ามาในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยซัปโปโรอ่ะยกระดับขึ้นไปได้ดีมากๆครับจากทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นทุกปีกลายเป็นทีมระดับกลางตารางจนไปถึงลุ้นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ซึ่งซัปโปโรไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับต้องย้ำตรงนี้อีกครั้งซึ่งเปโตรวิชเนี่ยในปีนี้ผมมองว่า มันไม่มีตกชั้นเขาเหมือนเป็นการทดลองทีมลองตำแหน่งใหม่ๆจะได้ชัดว่าบางนัดเนี่ยเขาจะชอบส่งพวกนักเตะดาวรุ่งที่พอไปได้อย่างพวกทาคามิเนะชุนตะทานากะหรือคาเนโกะลงเล่นอยู่สม่ำเสมอเพราะเปโตรวิชมองนักเตะเหล่านี้เนี่ยจะมาแทนพวกฮิโรกิมิยาสวะในอนาคต ซึ่งเขาจะให้โอกาสนักเตะเหล่านี้ให้เล่นเจลีกจนได้นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมแล้วว่าซัปโปโรเนี่ยก็ต้องปรับแล้วก็เรื่องของสไตล์การทำทีมเนี่ยเปโตรวิชเขาก็จะยึดระบบเดิมเนี่ยแหละคือ สาม สี่ สาม เขาเป็นโค้ชที่ชอบเล่นเกมรุกครับเขาก็จะไม่เปลี่ยนสไตล์หรอกการเป็นโค้ชนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำทีมอย่างนี้เต็มที่ซึ่ง ปีนี้ผมมองว่าซัปโปโรก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละจะไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะ มันไม่มีหนีตกชั้นและเปโตรวิชเขาจะทดลองทีมเพื่อที่จะเป้าหมายใหญ่ในฤดูกาลหน้าแล้วก็มีรายงานว่าซัปโปโรเนี่ยในฤดูกาลหน้าจะมีการเสริมแข้งดังเข้ามาสู่ทีม ประมาณ สองถึงสาม รายเพื่อยกระดับทีมก็ต้องยอมรับว่านักเตะญี่ปุ่นแล้วก็นักเตะต่างชาติของซัปโปโรตอนนี้เนี่ย ฟอร์มไม่ดีทุกคนต่างชาติน่าจะเปลี่ยนแปลงแทบหมดนะครับทั้งพวกเจโบทอยหรือแม้กระทั่งดักลาแล้วก็อเนสันโลเปสก็น่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงส่วนนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยพวกนักเตะดีกรีทีมชาติชุดเยาวชนเนี่ยก็น่าจะมาเสริมทีมซัปโปโรมากขึ้นก็ต้องรอดูนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแท็กติกของเปโตรวิชเหมือนจะตันๆไปนะครับผมมองว่าเขากำลัง ทดลองแท็กติกใหม่ๆที่จะใช้กับซัปโปโรในฤดูกาลหน้า ซึ่งเนี่ยเวลาฟุตบอลมันไม่มีการตกชั้นมันก็จะประมาณนี้แหละครับคือทุกทีมเนี่ยถ้าเกิดทีมไหนไม่สามารถไปลุ้นแชมป์ได้แล้วเนี่ยเขาก็จะทดลองระบบไปเรื่อยเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในฤดูกาลหน้าเหมือนชิมิสึของคามอฟกี้ครับของพี่มุ้ยซังเนี่ยทดลองไปจนมั่วซั่วโดนยิงกระจุยกระจายเลยสำหรับชิมิสึอ่ะก็รอดูแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าซัปโปโรเท่าที่ผมไปสัมผัสมานักเตะทุกคนมีความกระหายอยากจะเก็บชัยชนะและพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองก็น่าจะกลับมาได้ในอนาคตนะครับสำหรับทางฝั่งซัปโปโรก็ติดตามได้สัปดาห์นี้จะเจอกับอุระวะเรดไดมอนด์เป็นเกมใหญ่อย่างมากถ้าชนะได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับซัปโปโรพอสมควรอ่ะประมาณนี้เรื่องราวของสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมต้องพานุวัฒน์กันได้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับถึงแม้อาจจะไม่ตอบช่วงนี้นี่งานค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกการติดตามและอย่าลืมช่วยกันกด ซับสไครบ์ ด้วยวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ